ต้องไปยืนด้านหน้า
บอกไว้
ซีตา
รถไม่ลง
แรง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 หมายถึงว่า
สงสารหน้าหายไปเลย
กระบอกไหมกระบอกปะ
อันนี้ดูแบบสอน พี่ตาเดินหน้าอีก
ได้
ไม่เดี๋ยวไม่ไอ้ข้างหน้ามันไม่ได้ยิน
เวลาถ่ายไงนี่ไงนี่ไง
3 2อ่ะดุจอัปสรค่ะพร้อมแค่ไหนคะวันนี้
พร้อมมาก
ดูจากเสื้อเอาใหม่เอาใหม่ ดูจากเสื้อของเราแล้วพร้อมมากๆเลยนะคะ อ่ะพร้อม1 2 3พร้อมไหม
พร้อม
อยู่ดี
มันเช้าเนาะมันเช้าค่ะมาค่ะ
เราเชี่ยวชาญยังไงบ้างกับการแข่งกีฬา
คือทีมของเราเนี่ย ในเรื่องของอายุมันก็จะ
เรื่องนี้ชนะแน่นอน
เรื่องของอายุชนะแน่นอนเพราะทุกคนเด็กกันหมดเลยนะคะไม่หรอกจริงๆอ่ะคือเราไม่ได้เน้นกลยุทธ์อะไรค่ะเน้นเอาชนะอย่างเดียวทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะ
ไม่สนใจกติกา
ไม่สนใจเลย
เดี๋ยว
วางใจได้
นอกเกมนะ
ค่ะ
มันจะโกงไหม
จะโกงก็บอกแล้วเราไม่ได้สนวิธีการขอแค่ชนะ
มีหวั่นทีมไหนไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่มี
เพราะเราไม่ได้แข่งกับใครเลยครับ
แข่งกับตัวเอง
แข่งกับตัวเอง
แข่งกันด้วยไฟมองเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ไปกันเอง
ไปกันเอง
ไม่คือทีมเนี้ยขายาวมาก คือต้องแข่งกับขาตัวเอง
ให้ไม่สะดุดก่อน
แต่ต้อง
ยาวที่สุดยาวที่สุด
ขายาวที่สุด
ต้องดูแลคนนี้ค่ะ ว่าจะทำยังไงแต่คนอื่นจิบไม่ห่วงเลยเพราะขายาวมาก
ทีมเรามีนักกีฬานะ
เออ
เรานั่นแหละเรานี่นักกีฬา
นักกีฬา
จะช่วยเพื่อนในทีมได้มากน้อยแค่ไหน
ตอบสิตอบหน่อย
เป็นกีฬาที่เราไม่เคยฝึกมาก่อน ก็เลยไม่ค่อยถนัด
เอาแล้วไม่ได้ตอบดีเลย เรามีนักกล้ามด้วยค่ะนักกล้ามไงอ่ะตอบสิ
นี่ฮะ
ตัวเต็ง
มีประโยชน์ไหม
ชักเยอะชักเยอะ เอาแน่
เน้นเกมนี้แหละเน้นเกมเดียว
ค่ะ กองทัพพีคไหวไหมลูก
ไหวครับผมไหวครับ
หนูยังไม่ได้ยินเสียงเลย
ไหวครับ
เนาะไหว
นักกีฬาพีนักกีฬาว่ายน้ำครับแต่ว่ากีฬาที่เล่นวันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับว่ายน้ำครับผม แต่มาด้วยใจครับมาด้วยใจ
แล้วร่างกายเราพร้อมไหมวันนี้
พร้อมครับทุกคนก็พร้อมเมื่อเช้ากินบุฟเฟ่ไปประมาณน่าจะประมาณถาดหนึ่งก็ได้ ครับ
อ่ะสาวๆพาโชว์เป็นยังไง
อ๋อจะมี
เอาพูดหน่อย
เชียร์ลีดเดอร์
dance ตัวแม่อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย
ขอหนึ่ง step
โอ้ เริ่มอ่ะ
ท่าไงนะ
ตึง
ชนะละชนะละวันนี้ชนะ
เดี๋ยวก่อนหนูไม่ใช่พระนางเดี๋ยวก่อนทำไมหนู พูดเยอะจังเลยอ่ะนี่ก็ใส่ dance เหมือนกันนะคะไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์เดี๋ยว
เอาไว้ดูในงานดีกว่า
เหนื่อยจังเหนื่อยจัง
ทีมเราพกยาดมยาหม่องกันเรียบร้อย สังเกตได้ก็ตามอายุอะครับ
แกเจ็บตามอายุเหรอ ไม่แล้วกูดูไวด้วยมีไวใกล้กันเลยที่พกอ่ะ
ไม่ตะกี้แบบมีคนเอามาให้จริงๆก็เลยเอามาใช้
ปกติพกไหม
ไม่พกสิคะ
จริงเหรอ
เราพกอันนี้อ่ะ Fisherman เรายัง ของเยอะ
ไม่รู้พกอะไรมา
ขอกำลังใจแฟนๆหน่อยขอกำลังใจแฟน
ขอกำลังใจแฟนโทษขอสิ
ๆ
เยี่ยมเลยพูดเลย
ค่ะก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยนะคะ ทีมดุจอัปสรค่ะไอแดงเป็นนักสู้ค่ะ
โอ้
เลยคุณมีนิชคุณค่ะ
เออ
ไอแดงเป็นนัก
ต่อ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 ตามนั้นเลยครับ
หนูพยายามแล้วหนูพยายามแล้วจริงๆค่ะ
ถามถึงละครจะออนเป็นเรื่องต่อไปของเรา เป็นไงบ้างตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เอาจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่เปิดกล้องละครแล้วค่ะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ2 ปี เกือบ2 ปีกว่าได้ที่จะได้ออน
มี teaser บ่อยมากคือน้ำตาเยอะมากเลย
เป็นละคร comedy
ดุจอัปสรเป็นละครตลกค่ะทุกคน
ที่ไม่มีเลย
คือถ้ามีจริงมันคือ comedy ค่ะ
ไม่เห็นหน้าพวกเรา
คนที่จะลงหัวใจ
คนที่จะลงหัวใจ
เอางี้ดีกว่าครบรสครับ
ครบรสค่ะเปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ยค่ะ
ก็คือเอามาตัดน้ำตา
ใช่เอามาตัดน้ำตา เราก็มันๆเนาะ ดูด้วยดูหน้าฝั่งดูด้วย
อยากเป็นอะไรในเรื่องอ่ะสองคนนั้น
คนดีอยู่แล้ว
สีสันมากเลยเนาะ
แน่นอนใช่ไหมพี่ฟ้า
เขาบอกว่า
ใครก็ได้
มีกับติตา ความสูงมันเป็นอุปสรรคในการ
มันเป็น
มันเป็นอะไร
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรไหนพูดออกมาตรง
หนูก็ว่าหนูก็ไม่ได้สูงน้อยขนาดนั้น
เขา
เขามากไป
เขามากเกินไป
ๆเขาสูงไปเขาสูงไปค่ะ
อุปสรรคไหมเป็นอุปสรรค
ไม่ครับปกติ
ยังไงดีอ่ะแบบเวลาแบบว่ามี moment ฟิน
มี love scene อะไรอย่างงี้ไหม
ต้องก้มไปขนาดไหน
ต้องก้มยังไงฟิน
ต้องก้มยังไง
ต้องเหมือน ประมาณนี้
หรือเขาต้องแบบต่อเก้าอี้ขึ้นมาไหม
ใช่เขาต้องกระโดดขึ้นมา
โอเค
อ่ะฝากหน่อยละกันค่ะแต่ on เป็นเรื่องต่อไป
พีคพูดหน่อยขอร้อง พีค
ยิ่งอยู่ยิ่งถอยลงหลังไปเรื่อย
พูดหน่อยขอร้อง
ครับผมก็ฝากละครเรื่องดุจอัปสรด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ฝากทีมสีแดงไอแดงมันเป็นนักสู้ของพวกเราด้วยนะครับผมเราไม่แข่งกับใครครับเราแข่งกันเองครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หน่อย
ไม่สัมภาษณ์หรอ
มีเพลงเชียร์ไหมมีท่าไหม
ไอแดงมันเป็นนักสู้
มาเตรียมกันอยู่แล้ว
เชียร์ไหม
เฮ้อ
เพลงดุจอัปสรเพลงอะไรวะ
เราอุบไว้ก่อนได้ไหมอะ
เพราะว่า
อุบไว้ก่อนแปลว่า
ๆไว้ก่อนเท่ากับคิดไม่ทัน
ไม่ทำการบ้านอีกแล้ว ดูอักษรเฮ่ๆเลย
อ๋อดูอักษรเฮ่
ไง
อะไรนะคะ
เก่งกระเด้ง
อักษรเก่งเก่งกระเด้ง
อักษรกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
โอ้นี่ก็พูดแล้วนะนี่พูดแล้วนะ
คือหนูทันแบบเด็ก
มาแล้ว
มาค่ะมากิ่งกระเด้งกระเด้ง
ทีมงานหลังบ้านเราทำงานไวมากค่ะอ๋อ1 2 3กิ่งกระเด้งกระเด้งคุณสอนที่เก่งที่เก่ง มาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป
ใช่ตอนนี้เราอ่อนกระเด้งของเราแล้ว
กินไม่ก่อนไม่ทันอ่ะ
มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ในกล่องไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
สองที่เก่งที่เก่งที่เก่งไกลมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกมาอ่ะ1 2 3
1 2 3ไป
เก่ง
กระเด้งกระเด้งกระเด้งดูดสอนที่เก่ง
พวกเราช่วยกัน
มา1 2 3กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งดูสอนที่เก่งที่เก่งที่เก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป
บอกแล้วค่ะไม่แข่งกับใครแข่งกับตัวเองก็ได้ก่อนตอนนี้
กับลูกมีลูกต่อนะ
ได้
สงสารคนบิ้วนี่แหละ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เกียงไกล7 4ไปเยอะแยะเลยนะ
เรียงหน้ากระดาน
ใช้ได้กระดานเนี่ยอันนี้
ลูกซ้อนกันเลย
ตอนนี้นะคะ
รอ
อ่ะต้องนี้นะคะ1 2 3ค่ะ
ต้องมีต่อค่ะ
ต้องมีนะคะ
ขอกล้องนี้นะคะ1 2 3
ตาโตแล้วนะ
อ่ะทุกคนค่ะกล้องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ